สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องพี่ชายปลาย เก้าสิบเอ็ดจุดห้า นะครับ วันนี้ก็มาดูกันต่อนะครับ ว่าการเพาะ กิ่งพันธุ์ไผ่ซางหม่นนะครับอ่า ว่าการตัดข้อเนี่ยใช้เครื่องมืออะไรตัดนะครับ ตัดอย่างไรแล้วต้องเอามาทำอย่างไรนะครับ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่มีเครื่องมืออะไรบ้าง ในการเพาะพันธุ์ ต้นไผ่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เพราะว่าพ่อหลวงรออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวไปเลยดีกว่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเลย อ๋ออันอันนี้ตัดไปหมดแล้วนะครับ เมื่อเมื่อเมื่อกี้ที่ที่ขึ้นรถไปนะครับ ตัดไปหมดแล้วนะครับ ก็เหลือแบบ เหลือเป็นกอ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 โล่งๆนะครับ เดี๋ยว ตามพ่อหลวงไปดูนะครับว่า จะโชว์การตัด การเลือกกิ่งแบบไหนนะครับ
เนี่ยครับไม้น้อง
อ๋อ
ไม้น้องครับเนี่ย
นี่ไม้น้องแล้ว
อันนี้เราตัดลำแก่ออกไปหมดแล้วแล้วทีเนี้ยเราก็จะมาเลือกที่ยอดมัน ยอดมัน ยอดมันเสียหายที่ถูกทำลายไปแล้วครับนี่มันจะแตกเยอะเราก็จะเอาแขนงพวกนี้ครับ
อ๋อจะเลือกเอาเอาต้นพวกไอ้แขนงพวกนั้นมา
ครับ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปไปปรับไปปักชำ
ครับแล้วแล้วไม้ไอ้ไม้พี่คือไหนฮะไหนไหนพ่อหลวง
นี่ฮะไม้เนี่ยไม้เนี่ย อันนี้เล่มแก่ตัดไปหมดแล้วข้างไหนก็ตัด
ไอ้ อ๋อเล่มแก่ตัดไปหมดแล้วนะครับเล่มเล่มแก่นี่ตัดตัดขายลำ
อันนี้ อ่า
ตัดขายลำไปหมดอ่า
อันนี้เราจะขยายพันธุ์แล้ว
อันนี้เป็นไม้น้องไม้น้องได้เช่นอย่างอย่างอย่างนี้ตัดได้ไหมครับ
อ่า ไม้นอง
ตัดได้ไหม
อันนี้ถ้าเราจะไปทำก็ได้แต่ไม่มีเวลาสู้อย่างนั้นดีกว่า
อ๋อสู้เอาพวกนู้นไปดีกว่าสู้สู้เอาพวกนู้นไปดีกว่านะครับเดี๋ยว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 ดูกันนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะมาตัดให้ดูนะครับ
อันนี้ดีกว่า
ครับ วิธีการเลือกก็คือเลือก
ตัดอันนี้เลยลูก
ต้นที่ปลายด้วนนะครับมันจะมีแขนงเยอะนะครับมีแขนงเยอะเห็นไหมครับแขนงเนี่ยนะครับเดี๋ยวพี่ชายจะขยายให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับเป็นแขนงใหญ่ๆนะครับ อ่า เอามาแล้วนายช่างนายช่างมาแล้วอ่า เนี่ยนะครับน้องก็จะตัดนะครับอ่าตัดดูที่ว่าตัดยังไงอ่ะ มันจะล้มไปทางไหนเนี่ย อ้าวลงแล้วครับลงแล้วเอาลงแล้วอ่ะ เอาลงแล้ว อ้าวนี่นะครับ นี่นี่นะครับ อ่านี่นะครับนี่ อ่าดูนะครับนี่ อ่านี่ครับได้มาเป็นอย่างนี้นะครับได้มาเป็นอย่างนี้นะครับอ่า อ่า เดี๋ยวก็ตัดต่อ
อันนี้บางอันเนี่ยเราก็ได้แค่อันเดียวบางอันก็ได้สามอัน
อ๋อครับครับครับ
แต่เราจะใช้วิธีนี้มันก็จะไวกว่ากิ่งตอน ถ้ากิ่งตอนเนี่ย
ครับ
เราต้องใช้เวลาเราต้องใช้บันไดปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป
ต้องต้องปีนด้วยใช่ไหมครับกิ่งกิ่งตอนนี้ต้องต้องปีนขึ้นขึ้นขึ้นไปตอนนะครับปีนต้องปีนขึ้นไปตอน
อันนี้ก็ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับครับ อ่าเสร็จแล้วเมื่อตัดมาอย่างนี้นะครับก็ก็จะจะมาเลื่อยนะครับใช้ใช้ใช้ ใช้เลื่อยคมๆนะครับประมาณเจ็ดแปดสิบเซนนะครับนี่ความยาวเจ็ดแปดสิบนะครับอ่าแล้วก็มา แล้วก็เอาเอาเอากิ่งออกหมดเลยนะครับเอาเอากิ่งที่แตกมาเนี่ย เอาออกหมด
เอาไอ้อันนี้เดี๋ยวมันจะแตกเนี่ยมันแตกเอาเอาขยับไปนิดนึง
เอาออกหมด
เนี่ยตาที่มันจะแตกแต่ประมาณนี้เอาได้ อันนี้เอาขนาดนั้นนะ
อ่านะครับนี่นะครับนี่ตัด นะครับดูกันไว้นะครับคนไหนที่ที่อยากเออ
อันนี้จะได้สามอัน อันนี้ได้สามอัน
แล้วมันเร็วด้วยพ่อหลวงเร็วผมผมเห็นคนอื่นทำนะครับโอ้ต้องปีนต้องอะไรลำบากมาก
ปีนขึ้นไปแล้วไปนั่งหุ้ม
ครับใช่ไปนั่งหุ้มครับ
อันนี้เดี๋ยวเวลานะมันออกยอดเราก็เอามานั่งใส่ถุงเลย
ครับ ครับ ใช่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 นี่ทำง่ายๆนะครับนี่พระเอก
เนี่ยสามอัน
ซุปเปอร์ท็อปนะครับนี่ท็อปนี่เก่งหลายอย่างนะครับ
นี่ถ้าเราปีนขึ้นไปตอนเนี่ยไปหาบันไดมาอีก
ครับ
ใช้เวลา
ครับ
อันนี้แป๊บเดียว ได้เป็นเป็นสิบแล้ว
อ๋อครับ เนี่ยครับแป๊บเดียวนะครับได้ได้ได้เป็นสิบสิบสิบกิ่งแล้วสิบยอดแล้วนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ ต่อต่อข้อนะครับได้เป็นสามสามต้นนะครับสามต้นสามต้นนะครับนี่ยอดหนึ่งได้โอ้ได้เยอะมาก นี่นี่ ครับ โอ้ยทำงานกันเร็วมากปุ๊บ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  <laughs> ถ่ายไม่ทัน <laughs> เนี่ยครับ เห็นไหมฮะทำงาน อ่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่
คือถ้าเรา
ต่อหนึ่งต้น
เราใช้ไอ้เลื่อยยนต์เนี่ยมันจะไว
ครับครับ
ถ้าใช้มือเนี่ยมันก็จะช้ำ
ถ้าใช้มือ <laughs> ใช่ใช่ครับใช่
นะฮะ เลื่อยมือมันก็ช้า
ช้าด้วยครับครับ อ่า
ทีนี้วันหนึ่งเราจะทำได้ประมาณพันต้นนะครับ
วันละพันต้นเลยนะครับวันละพันต้น
พันต้นได้ครับ
แต่ถ้าใช้วิธีการแบบเดิมๆแบบปีนกันมาเนี่ย
มันจะเสียเวลา
ผมว่าอย่างอย่างต่ำก็สี่สี่ห้าต้นเนี่ยสี่ห้า ต้องปีนต้องต้อง
คือมันจะมีเคล็ดลับอยู่นิดนึงเนี่ยไม้ไผ่พวกเนี้ย
เพาะ ครับ
คือถ้าเราเข้าไปในห้องอบแล้วเนี่ย เราจะ ไม่ไปกระทบกระเทือนเขาเลยช่วงที่เขากำลังแตกเนี่ย
อ๋อคือปล่อยไว้อย่างนั้นเลยปล่อยไม่ไม่เข้าไปถูกต้องไม่อะไรทั้งนั้น
ยังไม่กระทบกระเทือนปล่อยให้แตกไปก่อนเจนออกรากก่อน ครับต้องต้องระวังเชื้อรา
เอาเชื้อราด้วย
เพราะเชื้อราเข้าไวมากเพราะว่าเจ็ดวันนี่จะต้องพ่นยากันเชื้อราครั้งหนึ่ง
ครับ พ่นยากันเชื้อราครั้งหนึ่งเจ็ดวันอืมครับ
ครับ ก็คงไม่มีอะไรแค่นี้
ครับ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 ขอบคุณครับพ่อหลวงครับโอ้โหเยี่ยมมาก อ๋อนี่ที่ที่เราปักชำกันวันนั้นนะครับ
เก้า ยี่สิบเก้าเมษา
วันที่ยี่สิบเก้านะครับ วันนี้วันที่สิบ
วันที่
สิบห้าสิบสี่นะครับ
สิบสี่
นี่
นะ
สิบสี่สิบห้าวันนะครับสิบห้าวันนี่เห็นเห็นไหมครับนี่แตก
ก็สิบห้าวันพอดี นะ
แตกยอดเต็มหมดแล้วนะครับแตกยอดเต็มหมดแล้ว
เนี่ย เราโดยที่เราไม่ต้องตอนเลยเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ไม่ต้องตอนนะครับนี่นี่นี่
ไม่ต้องตอน นะ
นี่ส่วนต้นอื่น ซึ่งวันนั้นยังยังหลอมแหลมหลอมแหลมนะครับโอ้โหนี่ขึ้นถึงถึงถึง ถึงยอดแล้วนะครับถึง
เนี่ยซางหม่น
ครับ
อันนี้ซางหม่นนะอันนี้ก็ออกได้หมดแล้วเอาออกใส่ถุงได้หมดแล้ว
อันนี้คือซางหม่น ครับ ใส่ถุงได้หมดแล้วโอ้โหร้อนมากพอหลงไปเถอะไปเถอะโอ้โห
ร้อน
ร้อนมาก
มาดูในฮะ
ครับ
ที่
วันนั้นอ่าจำได้ไหมครับ ตรงนี้เป็นที่ว่างเปล่าวันนั้นนะครับอันนี้
อันนี้ไผ่ลวกครับไผ่ลวก
อันนี้เป็นเป็นไผ่ลวกนะครับเป็นไผ่ลวกนะครับ
ไผ่ลวก
ไผ่ลวกนี่ อันนี้ก็สิบห้าวันสิบห้าวันพอดีเหมือนกันนะครับสิบห้าวันพอดีนะครับ
สิบห้าวันพอดีครับสิบห้าวันพอดีเนี่ย ขนาดเนี้ยเอาเข้าถุงได้แล้วพอดีเลย
อันนี้เอาเอาลงถุงได้แล้วใช่ไหมครับพ่อหลวงครับอ่าเห็นไหมครับสิบห้าวันเองนะครับ
พอดีเลย
ถ้าขยันทำนะครับ มันเป็นเงินทั้งนั้นนะครับ
อันนี้นะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีตายเลยแม้แต่ต้นเดียว
โอ้
นะไม่มีตาย
ไม่ไม่ไม่ตายเลย
อันนี้อันนี้ก็สิบห้าวันนะ
เออเออ
นี่ ไผ่ซางหม่นนะฮะซางหม่นเนี่ยแต่ที่เราจะไปทำกิ่งตอนนะครับ
อ๋อ เออ
เราใช้ปักชำเนี่ย มันก็ง่ายครับ
ครับ
ไม่ต้องไปเสียเวลาอีกเป็นสองสามเดือนแล้วไม่ต้องตะปีนขึ้นไปนะฮะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อันนี้แล้วเดี๋ยวมานั่งใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุงไปใส่ไว้สักเดือนกว่าเดี๋ยวก็เริ่มออกหน่อแล้ว
อืมอืมเพราะว่าแพงนะฮะไผ่ไผ่เนี่ย
ครับ คือไม้ไผ่เนี่ยครับมันตระกูลหญ้านะครับ
อืม
ปลูกง่ายตายยากอันนี้ผมดูนะถ้ารู้
ปลูกง่ายตายยากเออเออ
รู้รู้เข้าแล้วอ่ะมันจะ
อืม
ง่ายฮะ
อืม
แต่ถ้าแก่แก่เกินไปเนี่ยอย่างนี้มองเห็นชัดเลยฮะมันก็แตก
เอย อ๋อถ้าถ้าแก่ถ้าแก่เกินไปนะครับมันก็ไม่ค่อยแตก
เนี่ยถ้ามันแก่เกินไปนะฮะ วันนั้นที่ ที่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 วันที่ยี่สิบเก้าที่เรานั่งสับกันนะ
อ๋อที่ที่สับกันครับ
นั่งสับแล้วเอามากองไว้เนี่ยฮะ
ครับ ครับ
อันนี้เสร็จแล้วเราก็เอาเข้าแปลงเนี่ย
ครับข้าวแปลงนี้สิบห้าวันนะครับ
ฮะ
ดูดูนะครับสิบห้าวันเนี่ยเป็นเงินแล้วนะครับ
สิบห้าวันเป็นอย่างนี้เลย
เป็นเงินเท่าไหร่แล้วนะครับนี่โอ้โหนี่ เป็นเป็นเป็นพันต้นละมั้งเป็นพันต้นนะครับ
เป็นพันต้นฮะ นี่เราใช้เวลาวันเดียวนะครับ
พันต้น ทำวันเดียวนะครับหนึ่งพันต้นเนี่ยทำวันเดียวนะครับ
หมายถึงว่าเราเอาเลื่อยยนต์ไปตัดออกปลายมันมาเนี่ยเรามานั่งสับเนี่ย
ครับ ครับ ชายเลื่อยยนต์ตัดวันนั้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็เอามาสับสับแล้วก็มามาใส่ไว้ตรงนี้นะครับทำวันเดียว
วันหนึ่งแล้วก็มานั่งทำ อีกวัน
แต่นับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะครับสิบห้าวันสิบห้าวันพันกว่าต้น
สิบห้าวันพอดี
ลองคิดดูนะครับ เอาง่ายๆว่าต้นหนึ่งยี่ห้าบาทเอานะครับอ่า ยี่ห้าบาท อ่าเท่าไหร่ละสองหมื่นห้าแล้วนะครับ <laughs> อ่านะครับ อย่าดูถูกนะครับอ่าไผ่เนี่ยนะครับ อย่าดูถูกนะครับ นี่นะครับ ถ้าขยันทำนะครับพ่อหลวงโอ้คนถามกันเยอะนะครับ ว่าจะจะหาซื้อได้ที่ไหนอะไรเนี่ย
คือผมเนี่ย ไม่ได้ทำขายแล้วเดี๋ยวนี้เมื่อสมัยก่อนนี่ทำขาย
เออ
เดี๋ยวนี้นี่ไม่มีเวลาเลยครับเพราะว่า
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อหลวง
เราไปทำธุรกิจอย่างอื่น
ออกมานี่ออกมานี่ เพราะว่าผม
<laughs> ไม่ไหวร้อนมาก
ผมนี่เหงื่อนี่ไหลย้อยเลย <laughs> อ่า
<laughs> ร้อนมาก
อ้าวจบแล้วใช่ไหมฮะตกลงตกลงจบแล้วนะครับ
ครับจบแล้วครับ
โอเคนะครับ อ่า พี่ชายต้องขอลานะครับ ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลวงอู๊ดด้วยนะครับอ่าขอให้พ่อหลวงมีความสุขเจริญนะครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคนะครับ สวัสดีนะครับพ่อหลวงครับ ครับก็จบลงไปอีกแล้วนะครับสำหรับการ ปักชำนะครับ การปักชำ กิ่งไผ่ซางหม่นนะครับ แทนการตอนนะครับ เห็นไหมครับสังเกตไหมครับว่าการทำของพ่อหลวงเนี่ยนะครับ ใช้เวลาทำ หนึ่งวันคือการใช้เลื่อยเลื่อยเนี่ย ตัดเป็นข้อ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 แล้วก็มาสับแล้วก็มาปักเนี่ยหนึ่งวันพันกว่ากิ่งนะครับพันกว่ากิ่งใช้คนงานสองคนนะครับแล้วก็มาลงถุงอีก หนึ่งวันนะครับแสดงว่าทำงานเนี่ยสองวันนะครับ ได้เงินสองหมื่นกว่า นะครับนี่คือตั้งราคาที่ถูกแล้วนะครับเอาตังถูกสุดแล้วยี่สิบห้าบาทเนี่ยไปหาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วแต่แต่พ่อหลวงเนี่ยเขาทำส่งไงฮะก็ก็ทำส่งหรือว่าไปทำบุญอะไรเงี้ยนะครับ โอเคนะครับพี่ชายก็ต้องขออนุญาตลาสำหรับคลิป อี พี สองนะครับการขยายพันธุ์กิ่งซางหม่นนะครับ โอเคนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้า อี พี สามนะครับวิธีการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย